จากที่ป่วยเป็น สะโพกนะคะร้าวลงขา แล้วก็ปวดตรงข้อเท้าค่ะ ก่อนหน้านี้ ปวดมาได้ประมาณสักเดือนกว่าๆ2 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างที่จะ ปวดจนเดินไม่ได้ นั่งก็ไม่ได้เดินนั่งนานๆก็ไม่ได้เดินนานๆก็ไม่ได้ค่ะ คราวนี้ก็เลยไม่รู้ว่าตอนแรกตัวเองเป็นอะไร เพราะว่าไปยกของหนักมา ก็เลยไปหาหมอ ตามคลินิกฉีดยาเข้าเส้นนะคะ ประมาณฉีดอยู่2 ครั้งก็ไม่หาย ดีได้แค่ประมาณวันถึง2 วัน หลังจากนั้นก็เลยกลับมาพัก ก็มาหาข้อมูล ก็ไปตามคลินิกมีจัดกระดูกด้วยครั้งหนึ่ง กลับมามันก็ระบมหนักกว่าเดิมอีก ก็เลยเริ่ม หายาทานกินยาตาม ทั่วๆไปบ้างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีแบบแค่แบบให้มันผ่อนคลายขาบ้างครั้งสองครั้งแค่นั้นอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ได้ดีขึ้น ก็เลยตัดสินใจ ตีตั๋วจากภูเก็ตขึ้นมากรุงเทพ ก็เลยมานั่งหาวิธีตอนแรกไปโรงพยาบาลก่อน ทางโรงพยาบาลครั้งแรกคุณหมอพูดเลยว่า ก็เล่าอาการไป คุณหมอบอกว่าพร้อมผ่าตัดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ ด้วยความกลัวศึกษามาว่ามันอาจจะมีผลข้างเคียงผ่าแล้วอาจจะไม่หายผ่าแล้วอาจจะ เกิดเอฟเฟกต์บางอย่างขึ้นขาอาจจะชาไปตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยกลัวด้วย จากนั้นก็เลยไป search ข้อมูลหาข้อมูลตามสื่อต่างๆ ก็มาพบ ของไกลคลินิกที่ใน Instagram ก็มีทั้งนักกีฬา มีทั้งดาราที่เข้ามารักษาที่นี่ แล้วพบว่าหาย แล้วเห็นว่ามีเครื่องมือที่ทันสมัยนำเข้าจากต่างประเทศช็อตถึง แบบช็อตแรงช็อตแบบว่าถึงเส้นถึงใจจริงๆเนี้ยค่ะ ก็เลยแบบ ไม่ได้คาดหวังอะไรจากตรงนี้เท่าไหร่เพราะแบบเราไม่รู้จริงๆว่าเพราะอาการเรามันหนักมากอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยลองเข้ามาพอเข้ามาครั้งแรกปุ๊บ อาการมัน รู้สึกแบบพอโดนเครื่อง short wave มันโหมันลึกมาก แล้วก็มันแบบมันรู้สึกมันถูกเส้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยถูกใจแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะถูกทางแล้วแหละที่เรามารักษาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยขอซื้อคอร์สไปเพื่อรักษาต่อเนื่อง ก็รักษามาอาทิตย์ละเข้ามารักษาอาทิตย์ละ2-3 ครั้ง จากนั้นก็ เริ่มดีขึ้นตามลำดับตามลำดับตามลำดับอย่างเงี้ยค่ะ จนตอนนี้ก็ ครบ10 ครั้งแล้ว ก็แบบก็ยังแบบตกใจมากยังขอบคุณคุณหมอมอ เพราะว่า ดูแลมาตั้งแต่แรกแบบ <laughs> ดูแลมาตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้ คือเดินได้แล้วแบบเดินได้แล้วแบบสบายใจแล้ว <laughs> พร้อมที่จะกลับไปทำงานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณกายคลินิกมากๆ ที่แบบดูแลทั้งพนักงานทุกๆท่านที่ให้ ข้อมูลแล้วก็การบริการที่ดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็หากใครที่ป่วยเหมือนโบ ลองเข้ามารักษาดูลองเข้ามาให้ถาม ขอคำปรึกษาจากที่นี่ดีดูค่ะเพราะว่า ส่วนตัวก็ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังแต่ตอนนี้คือมันเกินหวังจริงๆเนี้ยค่ะขอบคุณขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ
ค่ะ
เป็นหมอมอตัวลอยแล้วเนี่ย
ขอบคุณจริงๆขอบคุณจริง
ตัวลอยเป็นหมอมอแล้ว
จะหายแล้วเนี่ย